กลับมาชมกันต่อครับ ผมยังอยู่กับแซนดี้และน้องเต็ปนะครับ น้องเต็ปไม่ไปไหนแน่นอนต้องอยู่กับผมยาว
ครับผม ถูกต้องแล้วนะครับ แหมวันนี้นี่ก็แหมได้รับเกียรติจากน้องแซนดี้นะครับมาพูดคุยกันในรายการของเราด้วย
อืม
เดี๋ยวเบรกนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะพูดคุยกันเรื่องราวของชีวิตของเขาบ้างนะฮะว่า
อืม
อืมครับ
แหมมีการเริ่มต้นมาแบบไหนอย่างไรพูดเชื่อว่าหลายคนยังอยากรู้จักเขาให้มากขึ้นอยู่
ครับ
นะครับ
แซนดี้เริ่มแข่งรถครั้งแรกเป็นโกคาร์ท
ครับผมตอนอายุสี่ขวบนะครับอืมแล้วก็เริ่มตอนนั้นก็เริ่มเล่นๆนะครับแต่ว่าตอนอายุหกขวบก็เริ่มเริ่มแข่งนะครับเริ่มไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตอนอายุ
ครับ
อ่าแล้วก็
ตอนสี่ขวบนี่ขับเล่น ๆ ก่อน
ใช่ครับอืมหกขวบก็ลงไปแข่งแล้วก็ได้ที่สามในสนามแรกครับ
อืม
โอ้โห
ตอนนั้นคาร์ทบ้านเรา มันก็มีคนเริ่มแข่งเยอะขึ้นเยอะขึ้นนะ
ครับ
ใช่ครับ
ทุกวันนี้มันเป็นพื้นฐานของกีฬามอเตอร์สปอร์ต
อืม
แล้วจากคาร์ทกระโดดเข้ามารถล้อเปิดเมื่อไหร่
จากคาร์ทก็ครั้งแรก
ได้แชมป์เอเชียก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
คาร์ทได้แชมป์เอเชีย
ครับผมตอนอายุสิบสามปีก็ได้แชมป์เอเชียแล้วก็หลังจากนั้นผมก็อยากขึ้นไปฟอร์มูล่าเลยนะครับเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าพอใจกับโกคาร์ทแล้ว
ครับ
ก็แบบอยากได้ feeling กับระดับสูงกว่านะครับผมก็ในปี
อืม
สองพันสิบ ย้ายไป Asian Formula Renault นะครับ
ครับ
ปีแรกของผมผมก็ได้แชมป์นะครับ
อืม
เป็นคนไทยคนแรกแล้วก็คนที่อายุน้อยที่สุดนะครับที่ได้แชมป์นี้
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ไปยุโรป
ครับผม
หลังจากที่ได้แชมป์เอเชียในฟอร์มูล่าเรนฟอร์มูล่าเอเชียนะครับ
อืม ใช่ครับ
แล้วก็ไปยุโรปก็ประสบความสำเร็จ
อืม
ทีนี้จากจุดนี้จะก้าวขึ้นไปอีก
ครับ
เป้ารถสุดหนึ่งคือเป้าหมายอย่างที่แซนดี้บอกไว้ตลอดเวลา มันก็มีอีกวงการที่ต้องข้ามขึ้นไป มันต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยๆตอนนี้รถสูตรสามเราคือเทพละเป็นเป็นแชมป์ละ
ครับผม
เป็นแชมป์
อืมครับ
วงการที่เป็นรองรถสูตรหนึ่งและอยู่ในระหว่างรถสูตรสามกับรถสูตรหนึ่งเขาเรียกว่า จี พี ทู
ครับ
จี พี ทู คือการแข่งขันรถล้อเปิดอีกวงการหนึ่ง
อืม
อืม
ลูอิส แฮมิลตันเคยแข่งวงการนี้หลายต่อหลายคนที่แข่งรถสูตรหนึ่งมาจาก
อือฮึ
จี พี ทู
ครับ
ครับผม
จี พี ทู คือเป้าหมายต่อไป
ใช่ครับ
บันไดสำคัญขั้นต่อไป
ใช่ครับก็หวังว่าจะได้เข้ารายการ จี พี ทู ปีหน้านะครับ
ครับ
อืม
คือ จี พี ทู เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณเก่งอ่ะอย่างแซนดี้เนี่ยถือว่าเก่งดีกรีนักแข่งเขาได้ความสามารถเขาได้
อืม ครับ
แต่สิ่งที่แซนดี้ใช้คำว่าคาดหวังที่จะเข้าปีหน้าเพราะอะไร เพราะว่า จี พี ทู มันใช้งบประมาณเยอะ
ครับผม
ทีนี้ในเรื่องของมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราเนี่ยบางทีผู้สนับสนุนสำคัญ
ครับ
ประเทศไทยมีนักแข่งเยอะ แต่นักแข่งไทยบางทีขาดผู้สนับสนุน
อืม
ครับ
แซนดี้เองก็มีสปอนเซอร์หลักเนี่ยตามเสื้อมีเดอะพิซซ่าอันนี้สปอนเซอร์หลัก
อืมใช่ครับ
ครับ
มีสิงห์คอร์ปอเรชั่นมีบริษัทนู้นบริษัทนี้ไหนบริษัทพ่อนะพี่จำไม่ได้
คุณพ่อก็อยู่ตรงนี้นะครับดากอนครับ
นี่นี่บริษัทคุณพ่อ อันนี้คือบริษัทของคุณพ่อแซนดี้เลยนะครับ ให้การสนับสนุนสปอนเซอร์หลักนะ
ใช่
ครับ
แล้วก็ได้สปอนเซอร์จาก หลาย ๆ เจ้ามานะครับ
อืม ครับ
แต่ถามว่าพอไหม
ก็ไม่พอครับ
มันไม่พอหรอก
ไม่พอแน่นอน
ทุกวันนี้คุณพ่อควักมา สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี่ก็
ใช่
สิบหลักแล้วมั้ง
ก็ยากแบบ ก็ไม่รู้เลยครับ
<laughs> ลูกเครียดแทนคุณพ่อ
ก็ไม่รู้เลยครับ
เยอะเยอะนะครับควักมาเยอะแล้ว
เยอะ
คือการที่จะขึ้นไป จี พี ทู ต้องมีสปอนเซอร์มีผู้สนับสนุน เพราะ จี พี ทู นั้นมันใช้งบประมาณมากกว่า Formula สาม ที่แซนดี้แข่งในสอง
อืม
ปีที่ผ่านมา
ใช่ครับ
เยอะจริงๆนะครับ
ครับ
เราไม่ไม่ขอพูดเรื่องตัวเลขแล้วกัน แต่ว่าที่ผ่านมาตอนนี้ถ้าแซนดี้ไม่มีผู้สนับสนุนเพิ่มแซนดี้คงไปลำบาก
ใช่ครับนี่น่าจะหาทางยากนิดหน่อยนะครับเพื่อจะไป
นะครับ
จี พี ทู เราก็ยังมี อีกรายการหนึ่งที่เข้าได้นะครับแต่ว่ามันก็ไม่มีชื่อเสียงของ จี พี ทูนะครับอืม
ใช่ จี พี ทู มันคือบันไดสำคัญ
อืมครับผม
การที่จะขึ้นรถสุดหนึ่งเนี่ยมันต้องผ่านตรงนี้หลายๆคน
อืม
สำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย หรือว่าท่านผู้ใหญ่ที่กำลังจะใจดีนะครับ Sandy Stuvik เป็นนักแข่งที่มีพรสวรรค์มีความสามารถครบได้แชมป์ฟอร์มูล่าสามในยุโรปมาแล้ว ถ้าท่านอยากเห็นนักแข่งไทยก้าวสู่วงการรถสุดหนึ่งเด็กคนนี้น่าสนับสนุนจริงๆนะครับมีทุกอย่างพร้อมจริงๆนะครับ
อืม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
อย่าอย่าคิดว่าอีกสักสองปีสามปีรอดูกิจการเออเดี๋ยวมีกำไรเกินคาดแล้วจะมาสนับสนุนมันไม่ทันครับ
ครับ
นะครับสนับสนุนเป็นขั้นเป็นตอนดีกว่า
นะครับ
นะครับ
ก็ตอนนี้จังหวะกำลังแบบดีมากเลย
อ่าใช่
อืม ครับ
นะครับก็ถามแซนดี้นิดนึงแล้วกันนะครับวิธีที่เราแบบใช้ฝึกส่วนใหญ่จริงๆจริงๆนักแข่งรถบ้านเราก็เยอะนะครับแล้วก็เอ่อหลายคนก็แข่งเป็นงานอดิเรกหลายคนก็แข่งเป็นอาชีพ
ครับ
นี่นี่ก็นักแข่งรถเก่านะ
เหมือนกัน ครับผม
น้องเต็ปนี่นักแข่งรถเก่านะ
เออ
โอ้โห
อยากจะอยากจะรู้เหมือนกันนะครับว่าเวลาที่เราซ้อมเนี่ยหรือเวลาที่เราอ่าดูแลร่างกายเนี่ยเรามีวิธีดูแลแบบไหนอย่างไรบ้างครับ
ครับ อืม ก็ผมมี จะไปเก็บตัวนะครับเอ่อที่อิตาลีนะครับเป็นชื่อศูนย์ Shape Driver แล้วก็เขาจะดูแลนักแข่งเฉพาะเลยนะครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นศูนย์แบบ พิเศษเลยเขาจะ specialize ในการ train และก็ maintenance ของ physical และก็ mental ของนักแข่งรถ
ทั้งร่างกายและก็จิตใจ
ใช่ครับ
พัฒนาร่างกายและจิตใจนักแข่ง
ครับผม
โดยเฉพาะ
อืม
ครับ
ยุโรปเขาจะมีโรงเรียนพวกนี้อยู่
อืม
นะครับ
อืมครับ
นะทางร่างกายแบบนี้เราต้องดูแลไงบ้างครับ
ที่จริงก็ดูแลเหมือน เอ่อนักกีฬาทั่วไปใช่ครับจะมีการวิ่งปั่นจักรยานว่ายน้ำอะไรแบบนี้นะครับสำหรับ
นักกีฬาทั่วไป
cardio แล้วก็จะมีการยก weight นิดหน่อยแต่ว่าเขาจะแบบให้ยก weight เบาๆแต่ว่าหลายๆ repetition นะครับ
หลายๆ repetition
อืม
เพื่อให้ได้จำนวนครั้งได้กล้ามเนื้อที่มันไม่ใหญ่มากแต่ว่าทนทาน
ครับ ครับผม
เพราะว่าการแข่งรถแข่งกันเป็นชั่วโมง
อืม
นะครับคุณไม่ได้ขับรถสิบนาทีเหมือนในเกม
ใช่ครับ
นะฮะ
คือก็คือจะเข้าไปเก็บตัวถ้าอยู่ในช่วงแข่ง
<laughs> อืมครับ
ก็คือจะอยู่แบบในนั้นเลยเพื่อทำการแบบ
อืม
train พวก physical ต่างๆใช่ไหมครับแต่ทีนี้เรื่องของการขับรถล่ะอ่ามีวิธีฝึกมีวิธีอะไรยังไงบ้างครับ
อืมครับผม อืมครับ ก็มีไปใช้ simulator บ้างนะครับ ผมก็มี simulator ส่วนตัวที่ไม่ professional เท่าไหร่แต่ว่าก็ยังมีทุกอย่างนะ
ครับ
ชื่อ PlayStation ป่ะ
ครับแล้วก็ ใช่ครับ ครับ
<laughs>
ครับแล้วก็มีที่จะไป professional เลยนะครับที่มีแบบทุกอย่าง
ครับ
gyro ทุกอย่างนะครับ
อืม
ครับ
จริงๆแล้ววิดีโอเกม
เออ
มันช่วยได้เยอะจริงๆนักแข่งหลายคนเนี่ยจะใช้วิดีโอเกมศึกษาสนาม
ช่วยได้เยอะ ใช่ครับ
ผมอยากถามคำถามนี้มานานแล้วฮะพี่หนึ่งฮะผมเล่น
บางทีสนามไม่เคย ว่า
จี ที เนี่ยผม
อ่าครับ
คิดว่าสนามมอนซ่าเงี้ย
ครับ
ในเกมกับจริงๆมันต่างกันเยอะไหมครับ
ที่จริงไม่เยอะนะครับ จีที
อ่า
เขาสร้างสนามเก่งมากเลยเพราะว่าสนามเขาก็ใกล้ๆจริงนะครับ
ครับ ครับ
อืมสิ่งที่ไม่มีเป็นแบบความร้อนความ G อะไรแบบนี้นะครับจะนี้จะไม่มีแต่ว่าลายสนามแบบเกือบ
อืม
เป๊ะเหมือนนั่นเหมือนกันหมด
เป๊ะเลยครับอืม
ฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์นักแข่งมอเตอร์ไซค์ชิงแชมป์โลกบอกผมบอกว่า
อืม ครับ
พี่ผมไม่ต้องอะไรเลยผมลอง simulator ผมจำโค้งไม่ได้ทุกสนามเลยก็จริงๆแซนดี้ก็เหมือนกันผมก็เชื่อว่าอย่างนั้น
ผมก็จำได้ทุกสนาม
นะมันก็ต้องจำได้ทุกสนามจาก simulator นี่แหละ
เลยครับ ใช่ครับ อืม
อ่า
อืม
ครับผมอืม
นะ
นะครับ
แหมก็
นี่แหละคือการฝึกสมัยใหม่นะครับที่ใช้ระบบเทคโนโลยีเข้ามา
ครับ นี่แซดขอบคุณแซนดี้มากเลยนะฮะช่วยเคลียร์ปัญหาที่ค้างคาใจพี่มาหลายปีมาก
โห
กลับกลับไปคืนนี้น้องเต็ปไม่นอนน้องเต็ปจะนั่งเล่นวิดีโอเกมทั้ง
เออไม่เอาละ
ไปมอนซ่าจะไปมอนซ่า
คืน
ครับ
อนาคต
ครับ
โอเคแซนดี้ตอนนี้เป็นนักแข่งอาชีพจะยึดอาชีพนักแข่งต่อไปไหม
หวังว่าอีกหลายปีนะครับเพราะว่านี่เป็นสิ่งที่ผมรักนะครับสิ่งที่ผมทำมาตั้งชีวิตแล้ว
อืม
ก็ไม่อยากหยุดนะครับอืม
แซนดี้สมมุติถ้าไม่ได้แข่งรถส่วนหนึ่งอยากแข่งอะไร
เออก็ยังมีหลาย option นะครับมีเลมอนนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงที่แบบผมก็ชอบมากนะครับเอ่อนอกจากนี้ก็ยังมี
ระหว่างยี่สิบสี่ชั่วโมง ครับ
จี ที อยู่นะครับ
เป็นพวกบองแปงซีรีส์ปัจจุบันนี้ที่แข่งขันกัน
อะไรแบบนี้ใช่ ใช่ครับแต่ว่าที่จริงก็ Formula One เป็น
First Priority
ใช่
เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่ง
ครับผม
คือการแข่งขันเริ่มมา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นการแข่งขันรถสปอร์ตที่ทรหดที่สุดทีมหนึ่งมีนักแข่งสามคนสลับกันแข่ง
ครับผม ใช่
เพื่อนแซนดี้ที่เคยแข่งด้วยกันบางคนก็ก้าวขึ้นไปเกือบถึงระดับนั้นแล้ว
อืมครับ
นะครับ แต่ว่าในรุ่นเดียวรุ่นราวคราวเดียวกับเราตอนนี้สิ่งที่เราต้องการคือผู้สนับสนุน
ครับผมแน่นอน
อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ
ผมก็เสียใจที่วันนี้ทีม เอฟ วัน เขาก็ไม่ค่อยดูฝีมือแล้วนะครับเขาก็เป็นช่วงยากสำหรับเขาด้วยเพราะว่าเขาก็ไม่มีไม่มีเงินพอเพื่อจะ
จะสร้างทีม
ใช่ครับ
คือเอฟ วัน เดี๋ยวนี้เขาเขาดูนักแข่งไม่ได้เน้นฝีมือนะ
อืมครับ
เน้นว่าเฮ้ย
คนนี้รวยไหมอืม
ตาเต็ป ตาเต็ปมีสปอนเซอร์ไหม
อ่า
ตาเต็ปมีสปอนเซอร์ตาเต็ปมาแข่งให้เราไหม
ครับ
อ่าแบ่งเบาค่าใช้จ่ายเราไป
ใช่ครับ
เป็นลักษณะนั้น
อืม
อืมใช่ครับ
อ่า
ครับ
ก็เป็นแบบนั้น
แหม ก่อนนะอย่างแต่ยังไงเราก็ให้กำลังใจนะฮะ
อืม
ครับ
คือผมผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยดูเทปนี้เนี่ยแล้วก็แบบว่าจะรู้สึกเหมือนเราที่เรานั่งคุยกันแบบนี้นะพี่หนึ่งนะคือเราเห็นพัฒนาการของน้องแล้วก็เราก็ติดตามน้องมาตลอดนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือ
ขอบคุณมากครับ อืม
ยังไงก็ตามเนี่ยคนไทยทั้งประเทศอะเชียร์อยู่แล้ว
อืม
ครับ
นะเพราะว่าเป็นเป็นคนไทยคนแรกที่ไปสร้างชื่อได้ขนาดนี้
อืม
นะครับ
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
แซนดี้สตูวิคนะครับ
ครับ
โอกาสหน้ากลับมาเมืองไทย
ครับ
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่
ได้ครับ
ตอนนี้คุณต้องปฏิบัติหน้าที่คุณ คุณต้องไปรับรางวัลแชมเปี้ยนส์เดย์ด้วย ต้องไปแข่งให้จบ
อ่า
ครับ
ใช่ครับ
สนามที่เซอร์กิตเดคาตาลุญญานะครับขอให้โชคดี
อืมครับผม
ขอบคุณมากครับแซนดี้ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับแซนดี้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ แล้วเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับ Max Playground กับที่นี่ครับ MAXDAILY Variety กีฬา Max ซี ที เอช ห้าสิบห้า ครับ